สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาตามเก็บของสะสมชิ้นส่วนที่มีประกายสีทองนั่นเองนะครับก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นด้วยกันและก็สามารถเก็บได้ที่เมือง F นะครับแต่ทีนี้ถามว่าเราจะปลดล็อกของสะสมชิ้นนี้ได้ยังไงนะครับก่อนอื่นเลยเพื่อนๆจะต้องไปทำ quest ต่อเนื่องให้ผ่านก่อนนะครับโดยเริ่มตั้งแต่ quest เหรียญลึกลับนะครับเพื่อนๆต้องไปเก็บเหรียญอันนี้ให้ครบทั้งหมดก่อนเนาะแล้วก็เอา quest ไปส่งกับทีซังที่อยู่ game center เมือง A นะครับทุกคนพอส่งเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้ quest ต่อเนื่องมานะครับก็คือเซิร์ฟเวอร์สดใหม่นะเราก็ต้องไปเก็บอันนี้มาอีก ยี่สิบ ชิ้นนะครับทุกคน แล้วพอเราเก็บเสร็จแล้วก็ต้องเอาไปส่งกับทีซังเหมือนเดิมนะอยู่ที่ game center เมือง A นะครับและพอส่งอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมี quest ต่อเนื่องอันที่สามมาอีกนั่นก็คือการเก็บการ์ด ที ที นั่นเองเนาะซึ่งพอเพื่อนๆเก็บการ์ด ที ที ครบทั้ง ยี่สิบ ใบนะครับแล้วก็เอาย้อนกลับไปส่งกับทีซังที่อยู่ game center เมือง A เหมือนเดิมเนี่ยเขาก็จะปลดล็อกเป็น quest ต่อเนื่องอันสุดท้ายมาให้นั่นก็คือชิ้นส่วนที่มีประกายสีทองนั่นเองนะครับผมแต่นอกจากต้องทำ quest ต่อเนื่องแล้วเพื่อนๆก็ต้องมีเลเวลทีมถึงเลเวลห้าสิบด้วยนะครับถึงจะสามารถปลดล็อก quest ของสะสมชิ้นนี้ได้นะและแน่นอนนะครับว่าจุดเก็บเหรียญลึกลับเซิร์ฟเวอร์สดใหม่หรือการ์ด ที ที เนี่ยผมก็ทำไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถย้อนกลับไปดูในช่องผมได้นะผมทำไว้ให้ครบทั้งหมดแล้วนะครับไม่ใช่แค่สาม quest นี้เท่านั้นรวมถึงของสะสมชิ้นอื่นๆเนี่ยก็ทำไว้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกม One Punch Man World ในราคาถูกและปลอดภัยอยู่ใช่ไหมงั้นตรงนี้ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม One Punch Man World ในราคาคุ้มๆปลอดภัยการันตีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า ห้าแสน คนถูกกว่าเติมเองแน่นอนเพียงแค่แอดไลน์ แอท Richman Shop ก็สามารถเติมเกม One Punch Man World ในราคาถูกๆเร็วทันใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องที่ Richman Shop เท่านั้นก่อนอื่นเลยถ้าเพื่อนๆเก็บการ์ด ที ที เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาก็น่าจะแก้บั๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะติดบั๊กนะครับทุกคนเราจะไม่สามารถรับ quest ประกายสีทองได้เนาะแต่ว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยเขาก็ทำการแก้บั๊กให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถมารับ quest ต่อเนื่องได้แล้วนั่นเองนะซึ่งการรับ quest เนี่ยก็เหมือนเดิมเนาะเราก็ warp มาที่เมือง A นะครับทุกคนแล้วก็วิ่งเข้าไปที่ game center นะจากนั้นเราก็มาคุยกับทีซังนะครับที่เขานั่งเล่นเกมอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วพอเพื่อนๆคุยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอาจริงๆเขาก็จะมีแผนที่มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว่าแต่ละจุดอยู่ตรงไหนบ้างนะครับอ่าซึ่งแผนที่ก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับผมถ้าเรากดเข้ามาดูเนี่ยเขาจะมีจุดสีฟ้าบอกชัดเจนเลยนะทุกคนว่าทั้ง ยี่สิบ ชิ้นเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างเนาะเอออันนี้เราสามารถตามเก็บเองได้เลยนะครับผมไม่ยากเลยนะแต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้นะครับผมว่าเขาให้ตรงนี้มาด้วยเนาะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าดูตามแผนที่นี้แล้วมันยังดูยากอยู่นะครับผมก็มีแผนที่ที่ผมทำขึ้นเองเนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับในแต่ละจุดเนี่ยผมก็ใส่หมายเลขไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจุดไหนเป็นหมายเลขอะไรนะครับเพื่อนๆก็สามารถดูจากในรูปที่ผมขึ้นให้ดูได้เลยเนาะอันนี้ผมก็ทำขึ้นมาเองนะก็น่าจะช่วยให้เพื่อนๆสามารถดูกันได้ง่ายขึ้นนะครับผมแต่ทีนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้เก็บเลยสักจุดนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะเพราะว่าในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนไปวิ่งเก็บให้ครบทุกจุดเลยเนาะก็เดี๋ยวจะพาวิ่งเก็บตามหมายเลขไปเลยนะครับตั้งแต่หมายเลข ยี่สิบ แล้วก็เรียงไปเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับเรียงไปเรื่อยๆจนถึงหมายเลข สิบ เก้า เป็นหมายเลขสุดท้ายนั่นเองเนาะโอเคครับก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆวาร์ปมาที่เมือง F ก่อนนะครับทุกคนอ่าตรงนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ปลดล็อกเนี่ยก็ไปปลดล็อกเลเวลทีมให้ถึงก่อนเนาะเดี๋ยวก็ปลดล็อกเมือง F มาให้เองนะพอเพื่อนๆวาร์ปมาถึงแล้วเนี่ยก็ให้วิ่งตรงไปได้เลยนะตรงป้ายเคลื่อนย้ายอยู่ใกล้ๆกับน้องหมีถ่ายรูปเนาะก็จะมีชิ้นส่วนหมายเลขยี่สิบอยู่นะครับผมพอเก็บเสร็จแล้วให้เพื่อนๆหันซ้ายกลับมานะครับทุกคนแล้วก็วิ่งกลับมาที่ร้านกาแฟตรงนี้นะครับอ่าจะมีผู้หญิงนั่งคุยกันสองคนเนาะแล้วก็ที่ขอบๆตรงนี้นะครับก็จะมีชิ้นส่วนหมายเลขหนึ่งนั่นเองเก็บเสร็จแล้วนะครับให้เราหันไปทางซูเปอร์มาร์ทนะครับแล้วก็วิ่งตรงไปเลยจากนั้นที่ร้านเบอร์เกอร์นะครับทุกคนวิ่งเข้ามาที่ด้านในเนาะอ่าใกล้ๆกับทางขึ้นนะครับผมก็จะมีชิ้นส่วนหมายเลขสองนะครับจากนั้นให้เราหันหลังกลับมาแล้วก็วิ่งตรงไปที่ลานด้านล่างได้เลยนะครับทุกคนก็จะมาเจอกับชิ้นส่วนหมายเลขสามนั่นเองนะครับแล้วทีนี้ก็ให้เราหันหลังกลับมาอีกรอบนึงนะครับแล้วก็วิ่งกลับมาที่ด้านบนเนาะแล้วก็ออกขวานะครับผมวิ่งตรงมาเรื่อยๆเลยวิ่งตรงมาให้ถึงป้ายเคลื่อนย้ายตรงนี้นะครับผมแล้วก็หันซ้ายนะอยู่ข้างใต้มานั่งก็จะมีชิ้นส่วนหมายเลขสี่อยู่นั่นเองนะครับทีนี้ให้เราหันหลังกลับมาตรงป้ายเหมือนเดิมนะครับทุกคนแล้วก็วิ่งลงบันไดไปได้เลยนะอ่าวิ่งลงมานะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับผมตรงเอ่อใกล้ๆกับป้าย Holiday ตรงนี้นะครับผมก็จะมีชิ้นส่วนหมายเลขห้าแล้วทีนี้เราก็หันหลังกลับมานะครับอยู่ใกล้ๆกับบันไดทางขึ้นตรงนี้นะครับผมก็จะมีชิ้นส่วนหมายเลขหกเก็บเสร็จแล้วก็ให้เราวิ่งขึ้นบันไดมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับทุกคนวิ่งตรงมาที่ร้านเมคอัพตรงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกับกระถางดอกไม้ตรงนี้นะก็จะมีชิ้นส่วนหมายเลขเจ็ดแล้วทีนี้ก็ให้เพื่อนๆวิ่งลงบันไดมานะครับผมแล้วก็วิ่งออกขวามาเนาะอยู่ตรงตู้กระชับปองตรงนี้นะครับก็จะมีชิ้นส่วนหมายเลขแปดแล้วทีนี้ก็ให้เพื่อนๆวิ่งออกมาทางซ้ายนะครับแล้วก็ตรงมาที่ร้านขายฟิกเกอร์ตรงนี้เนาะวิ่งชิดซ้ายมาเรื่อยๆนะครับอยู่เอ่อหน้าร้านเพชรเซอร์วิสนะครับผมตรงนี้นะมีลูกแมวด้วยนะครับอ่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหมายเลขเก้านั่นเองนะครับโอเคแล้วทีนี้ก็ให้เพื่อนๆวิ่งตรงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตรงกระถางดอกไม้ตรงนี้ก็จะมีชิ้นส่วนหมายเลขสิบนะครับผมแล้วก็ให้เราหักขวานะครับวิ่งเข้ามาในซอยได้เลยแล้วก็วิ่งออกซ้ายมานะครับใกล้ๆกับกรวยสีแดงตรงนี้ก็จะมีชิ้นส่วนหมายเลขสิบเอ็ดแล้วก็ให้เราหันหลังนะครับวิ่งตรงมาที่อีกมุมหนึ่งได้เลยนะอยู่ใกล้ๆกับคุณยายนักพยากรณ์นะครับทุกคนนะวิ่งเข้ามาชิดขอบหน่อยนะถึงจะเจอชิ้นส่วนโผล่ขึ้นมานะครับทุกคนซึ่งชิ้นส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นชิ้นส่วนหมายเลขสิบสองนั่นเองแล้วทีนี้ให้เราวิ่งออกซ้ายมานะครับทุกคนแล้วก็หักขวาเนาะตรงมาเรื่อยๆแล้วก็หักขวาอีกทีนึงนะครับอ่าอยู่ใกล้ๆกับเสาไฟตรงนี้นะครับจะเจอกับหมายเลขสิบสามนั่นเองแล้วทีนี้ก็ให้เพื่อนๆหันซ้ายนะครับผมแล้วก็วิ่งตรงขึ้นไปได้เลยวิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับให้ออกขวานะครับผมตรงที่มีคนเขานั่งรออาหารอยู่ตรงนี้เนาะวิ่งเข้ามาด้านในนะครับอยู่ใกล้ๆกับถังขยะตรงนี้นะก็จะเจอกับหมายเลขสิบสี่นะครับผมโอเคแล้วทีนี้เราก็หันหลังแล้วก็วิ่งกลับออกมาด้านนอกได้เลยนะฝั่งตรงข้ามนะครับใกล้ๆกับตู้กดเนาะตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขสิบ ห้า แล้วทีนี้ก็ให้เพื่อนๆหันขวาแล้วก็วิ่งชิดซ้ายมาเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนชิดซ้ายมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็ตรงมาให้ถึงมานั่งนะครับข้างใต้มานั่งตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขสิบหกนะครับผมแล้วทีนี้ฝั่งตรงข้ามนะครับทุกคนก็ให้เราวิ่งหันหลังกลับมาเนาะแล้วก็วิ่งมาที่ฝั่งตรงข้ามนะครับใกล้ๆกับกลวยตรงนี้นะครับผมข้างใต้มานั่งอีกเหมือนเดิมนะก็จะเจอกับหมายเลขสิบเจ็ดจากนั้นให้เพื่อนๆวิ่งออกซ้ายมานะครับแล้วก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับผมให้วิ่งผ่านพนักงานที่สะสมซีดีตรงมาเรื่อยๆเนาะอยู่ใกล้ๆกับป้ายตรงนี้นะครับแล้วก็ใกล้ๆกับกระถางนะครับผมก็จะเจอกับหมายเลขสิบแปดแล้วก็ให้เพื่อนๆหันหลังกลับมานะครับทุกคนแล้วก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆเลยนะอยู่ตรงข้ามกับพนักงานขายที่เป็นโหมด Nightmare คนนี้นะครับที่ทางซ้ายมือเนาะอยู่ระหว่างเสาตรงนี้นะทุกคนก็จะเจอกับหมายเลขสิบเก้านั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมเก็บไปก่อนหน้านี้แล้วนะถ้าเพื่อนๆมาเก็บจุดนี้เนี่ยก็จะขึ้นเป็นความสำเร็จมาให้นั่นเองนะครับผมเหมือนที่เพื่อนๆเห็นจากจุดเมื่อกี้เลยนะครับและพอเราเข้ามาเช็คนะครับก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับชิ้นส่วนที่มีประกายสีทองทั้งยี่สิบจุดนะครับผมแล้วทีนี้ก็ให้เพื่อนๆวาร์ปกลับมาที่เมือง A ได้เลยนะครับแล้วก็เข้าไปที่ game center เนาะเพื่อไปส่ง quest กับทีซังนะครับซึ่ง quest นี้เนี่ยก็น่าจะเป็น quest สุดท้ายแล้วนะครับผมในอนาคตอาจจะมีเพิ่มเติมหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าตอนนี้มีแค่นี้นะครับทุกคนอ่าเรียบร้อยนะครับพอเราส่ง quest นะครับผมเราก็จะได้เจตจำนง SSR มาด้วยนะครับซึ่งจะเป็นวัตถุไม่ติดไฟนะครับถามว่าเอามาทำไมก็เอาไว้ใช้กับด่านบางด่านนะที่มันมีการเผาไหม้แรงๆนะครับทุกคนหรือว่าเราไปเจอบอสที่มันมี skill เผาไหม้อะไรแบบนี้เราสามารถใช้เจตจำนงอันนี้เพื่อลด debuff การเผาไหม้ได้นั่นเองนะแต่ถามว่าปัจจุบันนี้มันมีโหมดไหนที่จำเป็นต้องใช้ไหมก็ต้องตอบว่ายังไม่มีนะครับทุกคนก็น่าจะเอาเข้ากลุ่ไว้ก่อนนะยังไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับแต่ในอนาคตก็ไม่แน่เนาะอาจจะมีบอสหรือว่ามีด่านอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วแบบเราจะเป็นต้องใช้เจตจำนงอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ